สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทิพย์พามาชมสวนดอกไม้บ้านเพื่อนของป้าทิพย์ค่ะ ดอกปลูกดอกบานชื่นที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เป็นหมู่บ้านบนภูเขาปลูกอะไรก็งามงาม นี่บรรยากาศในสวนค่ะ ในสวนหน้าบ้านของเพื่อนบ้านของป้าทิพย์ บรรยากาศดีมากๆเลย มันมีต้นไม้ มีต้นไม้สีเขียวชอุ่มไปหมดเลยค่ะ ยิ่งปลูกดอกไม้ยิ่งทำให้ดูแลชื่นใจ ดอกบานชื่นสีสวยงามมีหลายสีเลยค่ะ ดูสิ สีแดง สีเหลือง สีชมพู เอ่อ สีส้ม มีผึ้งตอมด้วย ผึ้งมาตอมเกสร มี มีหลากหลายสีสันค่ะ ชม ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม สีบานเย็น มี มีหมดเลย เห็นเพื่อนบอกว่าซื้อมาแล้วก็มาหว่าน หว่านแล้วก็ใน ในซองมันจะมีหลายสีมากๆเลย น่า น่าซื้อไปปลูกเมืองไทยเนาะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย มองแล้วสดชื่น สดชื่นจังเลย เหมือน เหมือนเขาบอกว่าต้นบานชื่น ดูแล้วก็สดชื่นตามชื่อเลยค่ะ นี่บริเวณสวนเพื่อนป้าทิพย์ บรรยากาศดีดี ดีสุดยอดเลยค่ะ อยู่ อยู่บนภูเขา สวยงามมากๆ สดชื่น ดูแล้วสบายตาสบายใจ นี่ค่ะ บริเวณสวน สวนทั้งหมด ถ่ายให้ดูรอบๆ นี่อีกหย่อมนึงค่ะ อันนี้ก็สวยงาม หลากหลายสีสันเหมือนกัน เดี๋ยวปีหน้าป้าทิพย์จะซื้อมาบ้าง ซื้อมาแล้วก็หว่านแล้วก็ปลูก เพราะว่าดูแล้วมันมีสีสันเนาะ เอ่อ อะไรก็แล้วแต่มันมีสีสันดูมันสวยงามไปหมดเลย ดูแล้วโอ้มีชีวิตชีวา สวนเขากว้างค่ะ กว้างแล้วก็ปลูกได้หลายหลายอย่าง มันก็กว้างไปหมดเลย กว้างสีเขียว มีพื้นที่เยอะก็ปลูกยิ่งสวยงามใหญ่เลยค่ะ สีเหลืองก็สวย สีเหลืองสวยๆค่ะ สีส้ม สีส้มก็สวย มีสีขาวด้วยนะคะ อืม ผึ้งตอม ตอมเกสรดอกไม้ มีซ้อนด้วยค่ะ มีซ้อนหลายชั้นมากเลยอ่ะ โอ้ย แน่นเลยค่ะ เนี่ย เนี่ยดอกนี้แน่นเลย สีแดงเนี่ย ซ้อน กลีบซ้อนเยอะเลย ผึ้งมาตอม กลีบซ้อนยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะ วันนี้ยิ่งซ้อนตูมเลยอ่ะ เหมือนดอกตูมเลย สวยงามจริงๆ นี่ก็ซ้อนค่ะ มันซ้อนเยอะมากเลย มี ส่วนส่วนใหญ่ก็กลีบซ้อนซ้อนซ้อนกันเยอะๆ หนาๆ ก็ ก็จะสวยงาม เขา เขาผสมดี เขาผสมพันธุ์ดีที่นี่ ผสมพันธุ์หลายสีหลาย หลายซ้อน หลายกลีบมันก็งามเนาะ เวลาซ้อนมันก็งาม งามมากๆเลย ชื่นใจจริงๆดูละ อันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ดอก ดอก บอกของเมืองนอกเนาะ เรียกชื่อไม่ถูก แต่ก็สวยค่ะ มันเหมือน เหมือน เหมือนคล้ายดอกกระดาษ แต่มัน มันเป็นพวงพวง พวงใหญ่ๆ พวงใหญ่ๆ ตูมๆ สวยมากเลย เป็นพวง อันนี้คือดอกไม้ป่าค่ะ เห็น เห็นนี่คือดอกไม้ป่ามันขึ้นเอง เนี่ย เป็นดอกไม้ป่าทั้งหมดเลยขึ้นเองตรงเนี้ย ขึ้นเองตามธรรมชาติ นู่นก็ดอกไม้ป่าค่ะ นี่อีกหย่อมนึงมาถ่ายดอกบานชื่นให้ดูอีกทีนึงมันสวยงาม สวยงามจริงๆ อันนี้ อันนี้ เอ่อ เพื่อนเขาปลูกในกระถางไม่รู้ดอกอะไรก็สวยค่ะ เป็นกลวยๆ ไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน สีชมพูสวย สวยงาม มี มีตูมด้วยค่ะ มีดอกตูมด้วย ค่ะ